สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริยาเคนวิเศษ ชื่อเล่นน้องปาย อายุ สิบ ปี ตอนนี้กำลังศึกษาที่โรงเรียนเซนต์ยอเซฟกาฬสินธุ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เป็นตัวแทนของจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดกาฬสินธุ์ ตอนนี้เราก็อยู่ที่วงเวียนพระยาชัยสุนทร เพื่อมากราบไหว้ขอพร ซึ่งเป็นสถานที่แห่งความเคารพของชาวกาฬสินธุ์ ต่อด้วยศาลหลักเมืองกาฬสินธุ์ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองกาฬสินธุ์ มีใบเสมาหินโบราณสลักลายสวยงาม และอีกที่ที่ไม่ควรพลาด วัดพุทธาวาส หรือวัดภูสิงห์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ภูสิงห์ อำเภอสหัสขันธ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นที่นิยมของทั้งพุทธศาสนิกชนที่ขึ้นไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งภูกุมข้าว ภูข้าว ที่อยู่ไม่ไกลกัน รวมถึงเขื่อนลำปาว และยังเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่งดงาม ผ้าแพรวา หรือผ้าไหมแพรวา เป็นราชินีแห่งไหม เป็นผ้าทอมือ อันเป็นเอกลักษณ์ของชาวผู้ไทย หรือภูไทย การทอผ้าแพรวา มีมาพร้อมกับวัฒนธรรมของชาวภูไทย ผ้าแพรวาเป็นผ้าไหมชนิดหนึ่ง ได้รับการสนับสนุนและส่งเสริมจากโครงการศูนย์ศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระธาตุยาคูเป็นศาสนสถาน โบราณสถานสำคัญในอำเภอกมลาไสย พระธาตุเป็นโบราณสถานที่สมบูรณ์และใหญ่ที่สุดที่พบในเมืองฟ้าแดด สันนิษฐานว่าเป็นสิ่งเดียวที่ไม่ถูกทำลายหลังจากเมืองต้องตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้สงครามต่อเชียงโสม หลวงพ่อองค์ดำลือเลื่อง เมืองฟ้าแดดสงยาง โปงลางเลิศล้ำ วัฒนธรรมผู้ไทย ผ้าไหมแพรวา ผาเสวยภูพาน มหาทานลำปาว ไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปี
และจังว่าเปิดผ้าม่านกังแจ้งสว่างสีขาวขาว ย และสาวกสินมา อย่าท่าทางเลยเด้ออายอย่าท่าทางเลยเด้อ อาย โอ้ยเด้ชายมามาอายมาไปชมถิ่นมามาอายมาไปชมถิ่นทางกสินบ้านน้องสิลองเมาสู่ฟังบ่ต้องตั้งใจตารอฝนถึงฤดูปากกำสิลังลงทางน้ำตามของน้อยซอยมาจากเขื่อนคือจังเดือนส่องแจ้งบ่มีเศร้าเก่ามองตาเลียวมองจ้องเขื่อนลำปาวตาเลียวมองจ้องเขื่อนลำปาวนั่นผู้สิงสูงยาวเป็นทิวทัศน์งามตาถึงเดือนหาไว้สงการเดินมวนจนคำนวณบ่ได้โอ้ยไหลเข้าอังหอ สุขสมชมแดนสีสดจังหวัดงามหมดจดเหมือนดังเมืองแมนได้ชมสมใจสุขแสนบ่มียากแค้นกาฬสินธุ์โสภา เอามามามา เอามาพี่มากราบให้ท่านได้ทราบว่าพี่มาเยือนเก็บดอกไม้และจุดธูปจุดเทียนเก็บดอกไม้และจุดธูปจุดเทียนยกมือเนื้อเสียนให้ท่านช่วยคุ้มครองรูปจำลองพระสมพระมิตร รูปจำลองพระสมพระมิตรเหมือนดังดวงจิตของชาวน้ำดำกราบกรานทุกวันเย็นค่ำเพราะเป็นผู้นำกาฬสินธุ์ถิ่นงามหันมาเว้าเมืองงามน้ำแกนหันมาเว้าเมืองงามน้ำแกนแฟนผู้ไปอาจหูไอ้ดูแล้วเที่ยวมา งามดังฟ้าเกินมวลหัวใจแฟนผู้ไปเที่ยวชมสิบ่ลืมเมืองนองสิบ่ลืมเมืองนอง